เคยสงสัยกันไหมครับว่านักเจรจาต่อรองที่ดีเขาทำกันอย่างไรที่จะให้การเจรจาต่อรองในแต่ละครั้งประสบความสำเร็จ คลิปนี้มีคำตอบให้กับคุณครับวิธีการดำเนินการเจรจาต่อรองมีวิธีอะไรบ้าง 6 วิธีหรือ 6 ขั้นตอนของการดำเนินการเจรจาต่อรองมีด้วยกันดังนี้ครับ วิธีที่ 1 ครับการเปิดการเจรจาต่อรองเราเปิดการเจรจาต่อรองเหมือนเราเปิดบ้านต้อนรับกับคู่เจรจาต่อรองให้เข้ามาในบ้านเราครับเราเน้นอะไรเน้นเรื่องการสร้างบรรยากาศที่ดีครับเราผูกมิตรเขาไว้เราใช้ภาษาต้อนรับเขาเราให้เกียรติเขาครับต้องเป็นมิตรให้เกียรติยกย่องเน้นความสุภาพครับและก็เน้นประโยชน์ร่วมกันนี่คือการเปิดการเจรจาต่อรองที่ดีครับเราจะใช้คำว่าเรามากกว่าฝ่ายผมหรือฝ่ายคุณจะเห็นได้ว่าไม่ว่านักเจรจาต่อรองหรือใครหลายๆคนนะครับเมื่อไปต่อรองกับอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้คำว่าเราเพราะคำว่าเราแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพมากกว่าคำว่าฝ่ายผมฝ่ายคุณนั่นเองนะครับ 2ครับการปรึกษาหารือการปรึกษาหารือเป็นการที่เราต้องการที่จะทราบลักษณะของความต้องการความจำเป็นและความปรารถนาของคู่เจรจาต่อรองได้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะมอบอะไรให้กับเขาได้บ้างการปรึกษาหารือเป็นส่วนสำคัญครับที่จะทำให้คู่เจรจาต่อรองเนี่ยประทับใจตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันครับ 3ครับเทคนิคการนำเสนอครับเทคนิคการนำเสนอในการเจรจาต่อรองมีหลากหลายรูปแบบครับเราแค่พูดแค่เจรจาอย่างเดียวเนี่ยไม่พอครับเราต้องมีเทคนิคด้วยเทคนิคในที่นี้คือการให้ โสตทัศนูปกรณ์ประกอบเพิ่มเติมอย่างเช่นการนำภาพมาประกอบมีแผนภูมิมีแผนภาพหรือหุ่นจำลองครับมาใช้ในการประกอบหรือนำของจริงมาเลยครับนำพยานมาด้วยนำผู้ใช้มาด้วยก็ได้อย่างนี้นี่คือเทคนิคการนำเสนอถ้านักเจรจาต่อรองขาดเทคนิคนี้ย่อมที่จะทำให้การเจรจาต่อรองเนี่ย ไม่มีประสิทธิภาพแน่นอนครับ ข้อที่4ครับการต่อรองครับ การต่อรองถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุดครับ นะครับเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการเจรจาต่อรองเพราะว่าอะไรเพราะว่าการต่อรองนี้เนี่ยเป็นการที่เรากำลังดำเนินการต่อรองนะครับคู่เจรจาจะตกลงหรือไม่ตกลงก็อยู่ตรงขั้นตอนนี้เราเจรจาอย่างไรบ้างอย่างเช่นเราต่อรองอะไรบางอย่างเราต้องมีการ ผ่อนเราต้องมีการ รุกใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าคู่เจรจาต่อรองเราเนี่ยเกิดความลังเลสงสัยเราต้องตั้งคำถามแล้วครับเราต้อง มอบข้อมูลที่สำคัญให้เกิดความสนใจ ต้องให้คู่เจรจาต่อรองเนี่ยตอบคำว่าใช่ใช่และใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นผลที่จะทำให้เรารู้ว่านั่นคือความสำเร็จเกิดขึ้นได้ในไม่ช้านั่นเองครับ ขั้นตอนที่ 5 ครับ การหาข้อยุติและข้อตกลงครับ การหาข้อยุติและข้อตกลงเนี่ยเป็นขั้นตอนหนึ่งที่เราจะต้อง เกิดขึ้นในการเจรจาต่อรองในแต่ละครั้งครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีข้อยุตินั่นหมายความว่าอะไรครับ เราเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์ และเรา มาเจรจาต่อรองเนี่ยไม่ได้ผลนั่นเอง การหาข้อยุติคือหาอะไร หาในสิ่งที่สามารถไปปฏิบัติได้นั่นเองครับ ไปปฏิบัติได้คือคู่เจรจาต่อรองเนี่ยปฏิบัติได้เหมือนกับเรา เราก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกับเขา คือความเท่าเทียมกันนั่นเองครับ หรือมีความเป็นรูปธรรมครับ ต้องมีความชัดเจนครับ จะให้ทำอย่างไรนะครับ จะให้ปฏิบัติเช่นใด จะต้องเป็นความชัดเจนและเป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้นะครับ และก็ไม่มองข้ามในรายละเอียดนะครับ เช่น เรื่องราคานะครับ หรือว่าเรื่องเวลาต้องไม่มองข้าม สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ในการหาข้อยุติและข้อตกลงนั่นเอง นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ การปิดเจรจาการต่อรอง นักเจรจาต่อรองหลาย ๆ ท่านต้องการขั้นตอนนี้มากที่สุดครับ เพราะถ้าเราปิดการเจรจาต่อรองได้ นั่นหมายความว่าเราประสบความสำเร็จแล้วครับ เราได้อะไรบ้าง ได้ผลที่คุ้มค่า ผลที่คุ้มค่าคือผลคุ้มค่ากับใคร กับผู้เจรจาต่อรองเอง กับคู่เจรจาต่อรองเราด้วย หรือเป็นไปตามเป้าหมาย เมื่อเราปิดการเจรจาต่อรองได้ นั่นหมายความว่าการเจรจาต่อรองของเราเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ที่เราวางไว้ และคู่เจรจาต่อรองก็บรรลุด้วยเช่นกัน ความประสงค์ที่ได้รับการตอบสนอง ทั้งสองฝ่ายได้รับการตอบสนองครับ ชนะชนะหรือวินวินด้วยกันทั้งคู่ คู่เจรจาเต็มใจที่จะต่อรองกันอีกครั้งในโอกาสหน้า การเจรจาต่อรองทุกๆ ครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเจรจาต่อรองในครั้งเดียวแล้วจบ แต่ถ้าเราเจรจาต่อรองแล้วเนี่ยมีการเจรจาต่อรอง มีการสานความสัมพันธ์ใหม่ในครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเกิดผลดีกับการเจรจาต่อรองนั้นด้วย และก็การเจรจาต่อรองนั้นเนี่ยจะยืดยาวมากยิ่งขึ้นครับ เราจะเห็นได้ว่าการเจรจาต่อรองทั้ง 6 ขั้นเนี่ยมีความสำคัญมากครับ ตั้งแต่ขั้นเปิดการเจรจาต่อรอง และขั้นปิดการเจรจาต่อรองครับ จงจำไว้นะครับว่าปิดและก็เปิดให้ประทับใจครับ ใส่ใจทุกกระบวนการเจรจาครับ ก็จะทำให้คุณเจรจาต่อรองได้ผลสำเร็จ และก็ไปถึงเส้นชัยได้ครับ